สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับในรายการ Doctor Car ครับจะมาพบกับท่านทุกวันพฤหัส 4:45 ท่านจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ท่านจะได้วิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมรถท่านจะได้ในเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์ที่ล้ำสมัยและทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ถ้าชมรายการ Doctor Car แล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนี่คือสโลแกนของรายการ Doctor Car ครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานนำนวัตกรรมยานยนต์ที่ล้ำสมัยและต้องบอกว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV รถไฟฟ้า 100% เป็นค่ายไหนจากประเทศไหนท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวเบรกหน้าพี่หมอจะจัดเต็มๆเราไปชมพร้อมๆกันในเบรกหน้าเลยครับ ครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ในช่วงที่ 2 ของรายการครับนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงนวัตกรรมยานยนต์ที่ล้ำสมัยและทันสมัยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้า EV 100% เข้ามาในเมืองไทยกันเยอะมากๆวันนี้มาดูนวัตกรรมที่ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนั้นโอ้โหล้ำจริงๆครับทั่วโลกยอมรับนั่นคือรถ EV หรือรถไฟฟ้าจากประเทศจีนนี่คือตัว NIO ES6 ครับนะครับเป็นรถที่ลุยได้เป็นรถ SUV เกรดพรีเมียมชาร์จไฟ 1 ครั้งวิ่งได้600 กว่ากิโลเศษนะครับและพละกำลังนั้น ปาเข้าไป 400 กว่าม้านะครับรูปโฉมจะสวยล้ำแค่ไหนภายในจะหรูหราอลังการแค่ไหนไปชมพร้อมๆกับพี่หมอ Doctor Car กันเลยดีกว่าครับ
NIO ES6 รถ SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียม มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่ ให้กำลังมากถึง 482 แรงม้า ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง วิ่งได้ 625 กิโลเมตร NIO ES6 ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม NP 2.0 เวอร์ชั่นใหม่ของทางค่าย NIO ในด้านรูปลักษณ์ได้รับการออกแบบให้ดูคล้ายกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆของทางค่าย กระจังหน้าแบบปิด ชุดไฟหน้าใหม่แยกส่วนแบบ multi-beam โดยในชุดไฟ DRL จะถูกดีไซน์ให้เป็นทรงเรียว วางอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้า ในขณะที่ชุดไฟส่องสว่างหรือไฟหลักจะถูกแยกออกมา โดยจะเป็นไฟแบบ LED 3 ดวง วางเรียงซ้อนกันอยู่ในกรอบสีดำทรงเหลี่ยมคางหมู บนหลังคาติดตั้งกล้องและเรดาร์ที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบความปลอดภัยขั้นสูง ด้านข้างเน้นความเรียบหรู มือจับประตูแบบซ่อนราบไปกับตัวรถ ขนาดล้อมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว สี two-tone หลังคาด้านท้ายจะออกแบบมาให้ลาดเอียง มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังคา ส่วนชุดไฟท้ายออกแบบมาให้วางพาดยาวเต็มพื้นที่ ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่าย แผงแดชบอร์ดมากับแผงหน้าปัด LCD ที่วางแบบลอยตัวอยู่ด้านหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ส่วนหน้าจอ Infotainment จะมาในแบบสัมผัสขนาด 12.8 นิ้ว ที่วางแนวตั้งตรงอยู่บนคอนโซลกลางเชื่อมต่อกับคอนโซลหน้า ในส่วนของเบาะที่นั่งออกแบบมาเป็นพิเศษ พนักพิงทำจากโฟม 2 ชั้น ที่มีความยืดหยุ่นสูง พร้อมติดตั้งระบบทำความร้อนที่เบาะ ระบบระบายอากาศ และระบบนวดที่มากถึง 8 ฟังก์ชัน รวมทั้งยังปรับไฟฟ้าได้มากถึง 14 ทิศทาง นอกจากนี้ในส่วนของเบาะที่นั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า ยังสามารถปรับเอนนอนได้ 160 องศาสำหรับพละกำลังของ NIO ES6 จะได้รับการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยมอเตอร์ด้านหน้าจะมีขนาด 150 กิโลวัตต์ ส่วนด้านหลังจะมีขนาด 210 กิโลวัตต์ ให้กำลังรวมถึง 482 แรงม้า มาพร้อมแรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตร ขณะที่ชุดแบตเตอรี่จะมีให้เลือก 2 ขนาด คือแบตเตอรี่ขนาด 75 กิโลวัตต์ฮาวส์ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง วิ่งได้ระยะทาง 490 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์ฮาวส์ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง วิ่งได้ไกลถึง 625 กิโลเมตร นี่คือ NIO ES6 SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียม
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับนี่คือ NIO ES6 ครับนะครับเป็นนวัตกรรมยานยนต์ที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับตอนนี้มีจำหน่ายอยู่ที่ประเทศจีนครับและก็ทางยุโรปเขาใช้กันแล้วครับกับตัว NIO ES6 ตัวนี้แหละครับเอาละครับวันนี้พี่หมอจะมาเตือนภัยครับกับเรื่องของการที่ท่านขับรถลุยน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนนี้ถ้ารถของท่านเป็นเครื่องดีเซลยิ่งต้องระวังเลยนะครับเพราะว่าดีเซลนั้นเขาต้องการออกซิเจนเข้าไปเผาไหม้ในเครื่องยนต์เยอะมากๆเขาใช้กำลังอัดในการจุดระเบิดนะครับแต่เครื่องยนต์เบนซินนั้นใช้หัวเทียนเป็นตัวจุดระเบิดแต่ถ้าเป็นดีเซลนั้นโอ้โหดูดอากาศเข้าไปเต็มๆเหมือนกับรถคันนี้ครับที่ลุยน้ำกันแล้วทำให้เครื่องยนต์นั้นต้องออกมากองอยู่ข้างนอกแบบนี้เพราะว่าเครื่องยนต์นั้นหมุนไม่ไปดูดน้ำเข้าไป เต็มท่อรั่วไอดีหรือว่าดูดน้ำเข้าไปเต็มหัวลูกสูบเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมอจะแนะนำว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านเอาไปใช้กับรถของท่านได้ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องยนต์เบนซินนะครับมาครับมาชมเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำง่ายๆครับไม่ได้ยากเลยครับเรื่องของการที่ท่านจะขับรถลุยน้ำครึ่งล้อก็เป็นเรื่องที่อันตรายจริงๆนะครับนะฮะกันชนเนี่ยครับ ถือว่าเป็นกำแพงชนิดหนึ่งครับเป็นกำแพงชนิดหนึ่งที่มีการต้านน้ำให้เกิดเป็นคลื่นนะครับยิ่งวิ่งเร็วคลื่นก็ยิ่งสูง จากที่ครึ่งล้อก็อาจจะกลายเป็นเกือบมิดล้อก็ได้พอน้ำเป็นคลื่นโดนกันชนนะครับดันเข้ามาปื๊ดน้ำจะเข้าตรงนี้เลยครับนี่คือจุดที่ได้รับอากาศเย็นของระบบเครื่องยนต์ นะครับและเครื่องยนต์มีการทำงานในระบบดูดอัดระเบิดคายอยู่ก็จะดูดน้ำเข้าไป ยังห้องเผาไหม้ พอดูดน้ำเข้าไปยังห้องเผาไหม้ปุ๊บลูกสูบออกมาคิดว่าเป็นน้ำมันที่ไหนได้เฮ้ยไม่ใช่น้ำมันนี่หว่าเป็นน้ำ หยุดไม่ได้แล้วครับก็คือความหนาแน่นนั้นสูงมากลูกสูบนั้นอัด น้ำไม่มีการจุดระเบิด ก็ทำให้ก้านสูบงอหรือเสื้อสูบแตกเครื่องยนต์นั้นจะดับเลย ปึ๊กหยุดเลยและก็สตาร์ทนั้นก็จะมีเสียงดังแปะแปะเสียงแน่นๆฮะดังแปะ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 เสียงแน่นๆไม่ก้านสูบงอ ข้อเหวี่ยงคด ลูกสูบแตกหรือว่าเสื้อสูบแตกลูกสูบออกมองโลกนี่แหละครับคือตัวที่ดูดอากาศเย็นนะครับเข้าไปยังหม้อกรองอากาศนะครับตรงนี้หรือว่าที่ดูดออกซิเจนเข้าไปยังห้องเผาไหม้นี่แหละฮะเราก็หาที่จอดปลอดภัยนะครับเปิดฝากระโปรงเสร็จปุ๊บก็ มาแกะตัวนี้ออกเลย นี่แหละครับแกะตัวนี้คือง่ายๆนะฮะตัวนี้เป็นข้อต่อครับเขามีการดีไซน์ของวิศวะเอาไว้ให้แกะอยู่แล้วครับนะครับก็แกะออกนะฮะ นี่แหละฮะปึ๊บบางค่ายบางยี่ห้อออกไปไม่ง่ายก็ออกได้เลยครับนะฮะบางค่ายที่เอาออกไม่ได้ก็อย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่เรานั้นช่วยในเรื่องของการที่จะป้องกันในการดูดน้ำเข้าไปแทนอากาศนะครับเนี่ยแหละครับเอาไว้อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นยางนะครับเพราะว่าน้ำจะไม่เข้าอยู่แล้วอย่างน้อยๆนะน้ำก็จะไม่ชอนขึ้นไป นะครับน้ำก็จะไม่ชอนขึ้นไปตรงนี้จะมีผลเสียก็แค่อากาศร้อนของเครื่องยนต์ดูดเข้าไปเผาไหม้อาจจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบนี้ประจำนะครับในช่วงที่ภาวะวิกฤตน้ำท่วมนั้นเราทำแบบนี้เอาไว้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านคุณ ต้องลุยน้ำตลอดนะครับก็ถอดไว้เลยก็ได้ครับในช่วงหน้าฝนนะฮะยอมในเรื่องของการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงแค่นิดเดียวเองครับนิดเดียวไม่ได้เยอะเลยฮะไม่ได้เยอะนะครับแค่ประมาณสัก 3% 2% นะครับประมาณนี้เองนะครับไม่ใช่ 10% 20% ไม่ใช่นะครับก็จะทำให้รถของท่านนั้นไม่ต้องพังนะฮะไม่เสียเวลาและก็ไม่เสียเงินเยอะด้วยไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับว่าลักษณะการหมุนไม่ไปเป็นอย่างไรไปครับ อ่ะมาครับมาดูกันครับอ้าววิทย์ช่างวิทย์ขอเครื่องมือหน่อย นั่นแหละจับเครื่องไว้เห็นแล้ว มาครับมาดูกันครับนี่แหละครับคือดูดน้ำเข้าไปเต็มๆรถยุโรปส่วนใหญ่จะต้องขันตามเข็มนาฬิกานะฮะห้ามขันย้อนเพราะมีช็อคอัพโซ่นะครับ ขัน ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะฮะ ไม่ไปเลยครับคันนี้ดูจากเรื่องของ การที่มีน้ำมันหยดน้ำมันเครื่องหยดไม่มีครับนะฮะก็แสดงว่าเสื้อสูบนั้นอาจจะไม่แตกแต่ข้างในนั้นอาจจะลูกสูบอาจจะเสียดสีกับกระบอกสูบนะฮะมีการเสียดสีหรือว่าก้านสูบงอ นะครับทำให้หมุนไม่ไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการเตือนภัย เวลาที่ขับรถลุยน้ำท่วมอันดับแรกเลยคือต้องปิดแอร์นะครับปิดแอร์เลยครับจะเป็นรถยี่ห้อใดก็แล้วแต่ปิดแอร์ไปเลยครับนะฮะอันดับที่2ก็คือเรื่องของการลุยน้ำอย่าให้ถึงครึ่งล้อจะดีที่สุดถ้าเกิดว่าถึงครึ่งล้อก็มีโอกาสที่จะทำให้รถของท่านนั้นมีอาการดูดน้ำเข้าไปในเครื่องมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้นะครับท่านอย่าคิดว่ารถของท่านสูงหรือว่ารถของท่านเป็นรถกระบะไม่ได้มีการกลัวเลยกับเรื่องของน้ำท่วมไม่ใช่ครับนี่คือการเตือนภัยในช่วงหน้าฝนของพี่หมอ Doctor Car นะครับที่เป็นช่างซ่อมรถมา30 กว่าปีครับท่านต้องระวังจริงๆนะครับขับรถลุยน้ำท่วมช้าที่สุดดีที่สุดไม่อันตรายและก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะแบบนี้ด้วยครับ ซ่อมรถครับซ่อมรถครับนะครับซ่อมรถนั้นก็ต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่นั้นก็ต้องบอกว่าต้องมีรับประกันยุคสมัยนี้โอ้โห ถ้าไม่มีรับประกันนะอย่าไปซื้อเลยครับนะครับเพราะว่ามีการทำออกมาหลากหลายมากๆครับแต่ CL อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณก็คือในเรื่องของอะไหล่นั้นเป็นอะไหล่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับมีรับประกันต้อง6 เดือนนะครับเสียอ้ำจัดอะไรไว้ให้บ้างไปพบเสียอ้ำพร้อมๆกันเลยครับ
อย่างจานจ่ายเนี่ยจริงๆมันจะเยอะมากผมมีประมาณเกือบ200 รุ่นนะผมเอามาวางบนโต๊ะนี่แค่ที่พวกขายดีๆ อย่างตัวนี้ Civic 92 คาบิลนะครับ
ครับ
Civic 92 คาบิลเนี่ยก็คือทั้งลูกเลยข้างในมีคอยมีครบเราขายทั้งลูกเลยนะ แล้วก็มา AE 100 6 สายคือ A100 จะบอกให้ทำไมมันมีคำว่า
ครับ
6 สาย 6 สายนี่ก็คืออยู่ในตระกูล AE 100 4 CAFE นะครับแต่ถ้าพวก
อ๋อ อ่า
5A เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกรุ่น 4 สาย
อ่าฮะครับ
นะแล้วมันก็จะมี 5 สายก็ใส่อยู่ในโซลูน่าก็มีถึงบอกว่าคนดูเป็นก็ต้องดูตรงนี้หน่อยนะ
โอ้โห
6 สายอันนี้
ครับ
2เขาเรียก 6 2 มันจะมี
อ่าอ่า อ่า
4 2แล้วก็มี
สี่
5
อ่า
นะบางทีแกะอยู่ในปลั๊กเนี่ยบางทีมองไม่ออกเพราะสายมันพันกันอยู่อย่างนี้มองแทบไม่ออกแกะปลั๊กมาดูมานับที่ขั้วเอา
ใช่ ครับมานับที่แจ็คเอา
นะอันนี้6 6 กับ 2 นะครับแล้วก็มี 5 กับ 2 4 กับ 2นะจะได้แจ้งราคาให้ถูกเพราะราคาไม่เท่ากัน
ครับ โอ้โห
นะครับอันนี้มา
นี่เราเจ้าของรู้จริง
CAF คาบิล
ครับ
CAF คาบิลนี่ก็คืออยู่ในตระกูล 4A เหมือนกัน
อ่า
นะตระกูล 4A แต่เป็นรุ่นคาบิล
ครับ โอ้โห
อันนี้ Toyota 3Y นะครับ 3Y มา 4G15 จะมีรุ่นคาบิลกับหัวฉีดนะครับมันต่างกันนะครับใส่กันไม่ได้
อ่ะ ครับ
4G15 มารุ่นเก่ากว่านั้นอีกก็เป็นตระกูลแชมป์8วาล์วอันนี้เป็นแม่เหล็กนะเขาเรียกเป็น
หัวฉีด ครับ
CDI ข้างใน
เป็นข้างในเป็น
ไม่ใช่ทองขาว
ไม่มีทองขาวแล้วเป็น CDI ใส่แม่เหล็กดีกว่า
แต่ทองขาวก็มีมาเป็นคาริเบียนรุ่น 2 สายอันนี้ 2 สายนะครับดูดีๆนะ
นี่แหละรถลุยครับซูซูกิคาราเบียน
แล้วก็นี่ Mazda Familia
โอ้โหนี่รถคลาสสิก
Mazda Familia อันนี้รุ่น CDI นะพอมาเป็นรุ่นใหม่ๆละมันจะเป็นคอยจุดระเบิดละมันจะเสียบไปทั้งหมด
อ่ะ ครับ
4 แท่งก็4สูบก็ 4 แท่งอันนี้ Altis Duo นะ
รุ่นใหม่เลยนะอาทิตย์
ปี 08 ปี 08 Altis Duo
ปีก็ถือว่าใหม่แล้วล่ะครับ
โอเคมาตัวนี้
ตรงนี้
CG64 ไททันเบนซิน
ตระกูล G มิซูอ่ะ
ไททันรถเบนซินอยู่ในรถปิกอัพ
รถเบนซินรถกระบะ
รถปิกอัพแต่เป็นเบนซินเสียกี่หัวเปลี่ยนเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่เสียทีละหัวมันไม่เสียทีเดียวหรอกนอกรถจมน้ำ
โห ฮะ เปลี่ยนทีละหัว
นะครับ ส่วนตัวนี้ Suzuki Carry
อ๋อซูกิตวง
G 10 13A นะรหัสเครื่องมันนะครับส่วนพวกนี้จะเป็นคอยที่อยู่ในจานจ่ายบางคนก็คือไม่อยากเสียเงินเยอะ
ครับ ครับ แยกชิ้นออกมา
แยกชิ้นออกมาจากจานจ่ายอันนี้ตระกูล 4G15 ก็คืออยู่ในนี้แหละทั้งหัวฉีดทั้งคาบิลตัวเดียวกันตระกูลเชฟคูดเนี่ยมันจะเสียบเป็นแท่งเลย4หัวถ้าคุณเสียบอกเสียหัวเดียวไม่ติดหัวเดียวเปลี่ยนไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนยกชุดอันนี้คือคูด1,800นะลืมบอกไปรุ่นไฮดรอลิกวาล์ว
โอ้ ครับ ครับ รุ่นใหญ่ ตัวท็อปด้วย
ครับผมอันนี้ก็เชฟเหมือนกันออปต้า
ครับ
มันมีเครื่อง1,600กับ1,800นะครับทรงมันต่างกัน
แล้วจะไปซื้ออะไรเชียงกงทำไมอะแบบเนี้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าของใหม่ 100% รับประกันให้ 6 เดือน
โอ้โห โธ่ ละ รับประกันให้ 6 เดือนอีก
นะครับ ครับผม
ถ้าของเชียงกงนี่เขารับประกัน3 วัน5 วัน7 วันถ้าเป็นเครื่องไฟ
ครับ7 วันเผา
โอ้โหเฮ้ยนี่คูด
ครับ
คันนึงเป็นล้านนะ
ครับเกือบล้านเกือบล้านครับ
โอ้โหตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ
เดี๋ยวบอกช่องทางการติดต่อ
โอ้เอาเลยเสี่ยอ้ำแนะนำ
ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ
ครับ
โทรมาเบอร์นี้นะครับ 022355722 ถึง 3นะถ้าใครเล่นเฟซอยู่ก็
ครับ
CL อะไหล่ยนต์เลย inbox เข้ามานะครับใครเล่นไลน์อยู่ก็ @cl-chale ก็ @cl-charlie นะครับเพราะร้านเก่าผมชื่อชาลีอะไหล่ยนต์ร้านอะไหล่เก่าผม
อ๋อชาลีฮะใช่เป็น CL
นะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น CL CL ก็ย่อมาจากชาลีอันเดียวกัน
ดังเป็นผู้เลยตอนนี้เพราะว่าประวัติในเรื่องของประสบการณ์นั้นเสี่ยอ้ำแนะนำตะกี้นี้ในเชิงช่างเลยนะครับเป็นช่างเหมือนพี่หมอเลยนะ
ครับผมนะครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านบางคนเขาไม่รู้เรื่องหนึ่งเขาไม่มาอธิบาย แบบนี้
ครับ
อธิบายไม่ได้หรอกเสี่ยอ้ำนี่อธิบายในเรื่องของเนี่ยดูดิเปลี่ยนแยกชิ้นได้ไม่ต้องมาซื้อแพงๆวันนี้นะครับพี่หมอพามาแนะนำในเรื่องของอะไรถูกๆเพื่อนช่างด้วยกันมาซื้อได้เลยครับแล้วก็ใครที่ใช้รถอยู่บนท้องถนนรถยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่
ครับ แยกชิ้นอยู่ในนี้ครับผม ครับผม
CL อะไหล่ยนต์เขามีหมดครับนะฮะเสี่ยอ้ำเขาจัดให้รับประกันต้อง6 เดือนพี่หมอ การันตีเลยครับไม่งั้นพี่หมอไม่กล้ามาที่ CL อะไหล่ยนต์นะครับไม่งั้นไม่กล้ามาคุยกับเสี่ยอ้ำเจ้าของ CL อะไหล่ยนต์หรอกครับวันนี้ขอบคุณเสี่ยอ้ำมากๆครับขอบคุณครับเสี่ยอ้ำ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมากๆครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเสี่ยอ้ำเขาจัดให้จริงๆนะครับเสี่ยอ้ำนี่ก็ต้องบอกว่าใจบุญมากๆนะครับในเรื่องของการกุศลนั้นก็มีการช่วยเหลือสังคมกันอยู่ประจำครับนะครับแล้วก็ในเรื่องของอะไหล่เขามีรับประกันให้ต้อง 6 เดือนเลยนะครับนะฮะก็ติดตามได้ในเพจของ CL อะไหล่ยนต์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าอัดเต็มด้วยนวัตกรรมยานยนต์ด้วยประสบการณ์ของพี่หมอ Doctor Car และก็ในเรื่องเตือนภัยในช่วงหน้าฝนนี้ท่านเอาไปใช้ได้เลยครับรับรองว่าท่านได้ประโยชน์กับรถของท่านแน่นอนและก็ประหยัดเงินค่าซ่อมรถของท่านได้แน่นอนครับนี่คือรายการ Doctor Car ครับจะมาพบกับท่านทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car มา 10 กว่าปีครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณ ST Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆอยู่กับคนไทยมา 70 กว่าปีครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณ Airstream Eco House ครับอิสระของนักท่องเที่ยวครับมีทั้งบ้านน็อกดาวน์และก็มีทั้งบ้านที่ใช้รถลากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันอยู่สุขุมวิท107ปากซอยแบริ่ง68ครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM พลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car ที่ใช้เทคโนโลยีของอเมริกาใหม่ล่าสุดเลยครับตอนนี้เปลี่ยนหรือใส่กับรถเบนซ์ทุกคันที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ CL อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับต้องขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ครับนะครับถ้าจะติดตามพี่หมอก็ไม่ยากเลยครับพี่หมอจะมีไลฟ์สดทุกวันพุธ 2 ทุ่มนะครับทาง Facebook Doctor Car และก็ทาง YouTube Doctor Car Channel เข้าไป Subscribe กันไปสั่นกระดิ่งกันไว้เลยนะครับและก็ทาง Instagram Doctor Car 23 ทาง TikTok Doctor Car และก็ทางวิทยุคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์ 10 โมงถึง 11 โมงเช้านะครับติดตามได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะครับถ้าท่านกดติดตามรายการ Doctor Car ท่านจะประหยัดเงินค่าซ่อมรถประหยัดเงินในครอบครัวได้แน่นอนครับเอาละครับพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าเวลา 4 ทุ่ม 45 วันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงๆและที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่าน รถไม่พังนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ